ช่วงตรุษจีนก็จะมีวัดต่างๆก็ได้จัดงานนะคะ
เริ่มได้เลยนะครับ ถ้ายังยังเจ้าภาพ
ที่บ้านหนองจานหรือวัดคีรีวงศ์ก็จะมีงาน
ขึ้นนาง
ทอดผ้าป่าสามัคคีแล้วก็บวงสรวงนะคะ บูชาหลวงปู่ใหญ่ ซึ่งเป็นงานประจำปีมีทุกปีนะคะ ก็มาไหว้พระขอพรนะคะ
ทั้งเทวดาอารักษ์ทั้งแปดราศีพระภูมิเจ้าที่ท่านท้าวเจ้ากรุงภารีจงมาดำรงคุ้มเสนียดจันไรด้วยฤทธาบารมีสารพัดการใดๆขอให้จงประสิทธิแก่เราข้าพเจ้าด้วยเถิดอิติปิโสภควาทั้งคุณแก้วสามประการขอให้มาสิงสู่อยู่ในเกล้าเกศาพวกข้าพเจ้าทุกวันวานขออัญเชิญบรมครูในสัพพโลกาจารย์ทั้งคุณบิดรคุณมารดามาสิงอยู่ในตัวพวกข้าพเจ้าทุกเวลาสิทธิพุทธามหาราภังสัพพสุขังพวันตุมีสิทธิธรรมามหาราภังสัพพสุขังพวันตุมีสิทธิสังฆามหาราภังสัพพสุขังพวันตุมีนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะสิทธิกิตตังสิทธิกัมมังสิทธิกริยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังปรมังสุขังอธิตาเตโช
นี่ก็จะเป็นพิธีบวงสรวงค่ะ บวงสรวงเสร็จนะคะ ก็จะมีการรำถวาย หลวงพ่อใหญ่นะคะ คณะนะคะที่มารำฟ้อนได้อย่างสวยงามนี้นะคะ ตั้งใจมาไกลมากเลยนะคะ มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนะคะ มากันเป็นหมู่คณะ แล้วชุดนี้เนี่ยพี่ๆชุดนี้ก็จะมารำถวายหลวงพ่อใหญ่ทุกปีเลยนะคะ งานนี้เรียกว่ารวมลูกศิษย์ลูกหานะคะ ที่ท่านได้ศรัทธาหลวงพ่อใหญ่แล้วก็หลวงพ่อศรีนวลซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะคะ ก็ได้มาร่วมงานบุญกันทุกปีค่ะ คุณหนาฝาคลั่งคนเยอะเลยนะคะ
กี่เพลง